ข้าสิว่า อาบุญบ่หลายบ่ได้มาบุญบั้งไฟ คืออยู่นี่บ่ได้ฮอดเฮียนอยู่นี่แหละ
คนดังคนดัง ไป
สมุนไพร
คนใส่หัวด่วน คนใส่หัวด่วน
เอาออกไปเอาหินเอาหินขึ้นมาเลยว่ะ
ตามรถเขาว่า
ใส่เลย
ว่าได้แล้ว
ว่าแซ่บให้เตะ
เอาสมุนไพรก็มาใส่เนี่ย
ใส่มือบ่
ใส่เบิร์ สดน้ำ มันมันเออยอดอ่อนมันนี่เสือหมดแก่ แต่ของยายไข่ของแท้เลย ของแท้
จักเถี่ยวบ่เถี่ยว
หอมนัวของแท้หอมนัว
จะก็บอกว่าป่าน้องหุ่นจักกันหมู่บ้านนี่เนาะ
ใส่ปลาไหลลงไป ใส่ใบมะขามอ่อน
ว่าแล้ว
ขี่ไปหากิโลผู้หนึ่งนอนขี่ไปอีกหากิโลผู้หนึ่งย้อนสวนกันอยู่แบบนี้
ยังไงวะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เดี๋ยวเอามาสุดท้ายสวยไหม
เออ
เอาแบบท่าของหัวเร็ว
เออ
คน
เอาท่าดี
ลูกมึงขึ้นมาแต่หาดบังไฟมาเนี่ยเต้นสุดทางเมื่อกี้เนี่ย
เอาคน คนครับ
ไอ้นี่กินด้วยมาไฟมาไฟ
เอาอะไรครับไอ้นี่ไม่ให้เข้าเดี๋ยวถ่าย
เมื่อตัดผมเมื่อตัด เวลาเขาตัดเดี๋ยวเขาจะงง
ได้ไปอีกคน
มันยังติด
โอ้ยเดี๋ยวเจอนะ ไปยังอีกแห่ง ได้ยังเอายังไปเรียกเอา
เอาเอาบอบอเดี๋ยวมันลุกมางอ อย่าไปซัวมันเดี๋ยวมันลุกมางอ
ๆก็เอาดินไง
ผงนัวใส่ลงไปใส่ได้ใส่ไป ข้าวคั่ว เอา แพรว ของผักแพรว
ชุดไหนล่ะเนี่ย
ซั่วปลาไหลปลาไหลโคก
แซ่บหลาย
ต้องเราเขา
ยังนะ
กับแก้มเราเขา
อืมนี่กัน
เต็มหม้อเลยนะ
ทานน้ำ
ฝึกเสกแล้วไอ้อัน
ฮะ
ปลาเนี่ยปิ้งพอได้กิน